นิทานลุงเต่าวันนี้ ขอเสนอเรื่อง ร็อคเจ้าหมาน้อยผู้เดินทางตามหาฝัน ท่ามกลางทุ่งหญ้าเขียวขจี มีหมู่บ้านเล็กๆที่อบอุ่นน่ารัก อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข ท่ามกลางหมู่น้องหมาและสัตว์ตัวเล็กตัวน้อย ที่นั่นเองมีลูกหมาคอกี้ตัวหนึ่ง ชื่อว่าร็อค เขาเป็นหมาที่ขาสั้น หูตั้ง ร่าเริงเสมอ แต่ในใจลึกๆ เขากลับซ่อนคำถามที่ไม่เคยมีใครตอบได้ เราชอบอะไรจริงๆกันนะ ล็อกมักจะนั่งมองท้องฟ้าในตอนเย็น และคิดวนไปวนมา เขาเห็นเพื่อนๆทำสิ่งที่รักกันอย่างมีความสุข เจ้าเมลโร่ชอบทำขนม นกฮูกลุงฮิวโก้เขียนบทกวีทุกค่ำคืน แต่ล็อกยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอยากทำอะไร วันหนึ่ง ล็อกเดินไปหาพ่อแม่ที่กำลังดูแลสวนดอกไม้ พ่อจ๋าแม่จ๋า ล็อกอยากออกเดินทาง แม่ทำตาโต ส่วนพ่อพยักหน้าช้าๆ